สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญของหลวงตาบุญหนาธรรมทินโน วัดป่าโสตถิผลอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับผมปีพ.ศ. 2558 นะครับผมเป็นเหรียญที่จัดสร้างขึ้นในงานแซยิดของ หลวงตานะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญแซยิดหลวงตาบุญหนารุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญทรงไข่ยกขอบนะครับผมแล้วก็สโลปพื้นลงไปหาหลวงตาบุญหนาในลักษณะ ผินข้างเล็กน้อยนะครับผมแบบครึ่งองค์นะครับผมหลวงตายิ้มแล้วก็เปี่ยมล้นด้วยเมตตานะครับผมรายละเอียดการแกะบล็อกพิมพ์เนี่ยนะครับผมก็ถือได้ว่า แกะได้เหมือนหลวงปู่นะครับผมเส้นสายรายละเอียดนะครับเพื่อนๆพี่ๆดูเส้นเกศานะครับผมแล้วก็ รอยเหี่ยวย่นบนผิวหนังนะครับผมอันนี้ผิวของหลวงตาบุญหนานี่ก็จะ ตึงๆนะครับผมเพราะลักษณะของท่านจะเป็นพระ ที่ ใจดีนะครับผมแล้วก็หน้าท่านจะอิ่มหน่อยนะครับผมนะฮะรอยเหี่ยวย่นรอบดวงตานะครับผมผิวหนังเนี่ยครับผมแกะได้ค่อนข้างที่จะเหมือนนะครับผมริมฝีปากขอบริมฝีปากต่างๆนะครับผม ห่มจีวรแบบห่มคลุมนะครับผมตัวหนังสือเขียนพระอาจารย์บุญหนานะครับผมธรรมทินโนนะครับผมเป็นฟอนต์ลายมือของหลวงตาเองนะครับผมนะฮะเป็นเหรียญที่ มีหูห่วงในตัวนะครับผมความกว้างจากขอบนอกนะครับผมถึงขอบนอกอีกด้านหนึ่ง 2.5 เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูง 3.5 เซนนะครับผมถ้ารวมกับหูเหรียญด้วยก็ประมาณเกือบ4 เซนนะครับผม นี่ฮะก็จะมีการต่อโค้ดนะครับผมเหรียญนี้ต่อโค้ด2ด้านเลยครับ เป็นโค้ดบอใบไม้ในวงกลมนะครับผมนี่ฮะ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม ก็น่าที่จะเป็น โค้ดตัวเดียวกันนะครับผมเป็นรูปบอใบไม้ในวงกลมนะครับผม จะมีเส้นรัศมีอยู่นิดๆเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะ ยกขอบเดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับผม นี่ฮะอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็จะเขียนเป็นชื่อรุ่นนะครับผมก็คือแซยิดนะครับผมตรงกลางเป็นอักขระลายยันเป็นฟอนต์ลายมือของ หลวงตาเองเลยนะครับเป็นลักษณะการจานแบบเต็มสูบเลยนะครับเวลาใครให้ องค์หลวงปู่นะครับผมจานแบบเต็มสูบเลยนี่ถ้ามีเวลาหน่อยนะครับผมก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแต่ว่าในชั้นหลังเวลาที่หลวงตามีอายุมากขึ้นแล้วนะครับผมก็หลวงปู่หลวงตานะครับผมก็จะจานสั้นลงนะครับผม นะครับเนี่ยอักขระลายจานถือได้ว่าเป็นคนที่มีลายมือที่ สวยองค์หนึ่งนะครับผมสำหรับการจานอักขระ ลายยันแบบขอมทำลาวนะครับ ตัวหนังสือด้านซ้ายมือเราเขียนวัดป่าโสธิผล นะครับจังหวัดสกลนครนะครับผม ด้านล่างสุดเป็นศักราชนะครับผม 2558 นะครับผม แล้วก็ ด้านบนตัวนี้มันเป็นโค้ดตอกนะครับผมเป็น serial number นะครับ เจาะรูหูเหรียญรูหูเหรียญค่อนข้างที่จะเล็กนะครับผม โตกว่าห่วงที่ร้อยหน่อยเดียวนะครับผมพอให้ห่วง สอดลอด ร้อยออกมาได้นะครับผมบางเหรียญเนี่ยก็เจาะกว้างนะครับผมแต่สำหรับเหรียญนี้เจาะไม่ใหญ่มากครับ ตัวตัดด้านข้างครับ ตัวตัดด้านข้างค่อนข้างที่จะคมนะครับผมเพราะครึ่งหน้านี่ คมตัวตัดนะครับเลยไปเกือบครึ่งนะครับผมค่อยฉีกขาดออก นะฮะ บางส่วนนะอย่างด้านล่างเห็นไหมครับบางส่วนก็ ตัดจนสุดคมมีดเลยนะครับผมแล้วก็จะพลิกปิ้นในด้านหลังนะครับ นะฮะก็จะเป็นรอยเป็นลักษณะพลิกปิ้นในด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นขอบปิ้นตั้งออกมานะครับผมเหรียญนี้ เนื้อหาในการจัดสร้างนี่น่าจะมีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับผม ที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่เป็นเนื้อนวโลหะนะครับผมแล้วก็จะมีทองแดงมีทั้งชนิดที่ลมดำแล้วก็ ผิวไฟนะครับผมอันนี้ จากการพิจารณาของผมเองนะครับผมคิดว่าเหรียญนี้น่าจะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับผมเพราะออกผิวกลับดำถ้าผิดพลาดประการใดก็ กราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ นี่ฮะ สวยนะครับผม เหรียญแล้วก็วัตถุมงคลของ หลวงตาบุญหนานี่ครับมีอยู่มากมายหลากหลายรุ่นนะครับผมมีทั้งรุ่นถูกรุ่นแพงนะครับผมรุ่นที่มีราคาหน่อยก็คือ รุ่นแรกรุ่น2รุ่น3นะครับผมแล้วก็รุ่น โชคดีฮะ รุ่นหนึ่งเป็นเหรียญที่ สวยงามนะครับผมแล้วก็เนื้อสำคัญต่างๆในแต่ละรุ่นนะครับผม ส่วนเนื้อล่างๆนะครับผมในรุ่นย่อยๆนะครับผมราคาก็ ถือได้ว่ายังพอเก็บสะสมนะครับผมเพราะว่าราคายังอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับ เช่าพระใหม่ทุกวันนี้ก็ราคาหลักร้อยต้นๆเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว หลวงตาบุญหนานี่ก็ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคล อาจจะเรียกว่าใหม่ ซะทีเดียวก็ไม่เชิงนะครับผมปี ที่สร้างก็มีทั้ง ที่ อยู่ในระดับปีการสร้างแบบกลางๆนะครับผมปัจจุบันหลวงตาก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับผม นี่ครับทิ้งไว้เพียงเหรียญที่ระลึกนะครับผมแล้วก็ถ้าใครได้ ชมภาพถ่ายหรืออิริยาบถที่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับผมจากโซเชียลต่างๆนะครับผมสำหรับคนที่ไม่เคยไปกราบองค์ท่านนะครับผมจะเห็นได้ว่าท่านเป็นพระที่เปี่ยมเมตตามากๆนะครับผม ท่านมีศักดิ์เป็น หลานของพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โลนะครับผมเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับผมผิวพรรณของท่านนี่ถ้าใครได้ไปกราบสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะพบว่าท่านมีผิวพรรณที่ ผ่องใสนะครับผมถ้าใคร ถามถึงข้อหลักธรรมธรรมะเนี่ยท่านก็จะเมตตา เทศสั่งสอนให้ด้วยนะครับผมเป็นพระที่ไม่ถือองค์นะครับผมรับแขกรับผู้รับคนอย่าง มีเมตตาอย่างครบทุกฐานะนะครับผมไม่ว่าจะ รวยเป็นร้อยล้าน10 ล้านหรือว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปที่ เป็นชาวบ้านนะครับผมหลวงปู่ก็เมตตาให้เสมอกันนะครับผม สำหรับพระเครื่องของหลวงตาบุญหนานะครับผมก็จะนำมารีวิวอยู่เรื่อยๆนะครับผมบางรุ่นอาจจะเป็นรุ่นที่ ซ้ำกัน แต่ต่างเนื้อนะครับผมหรือว่าเนื้อเดียวกันแต่ว่ามี วันนะ ที่แตกต่างกันจากการเก็บรักษานะครับผมก็จะนำมารีวิวทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อเป็นการศึกษาร่วมกันนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ